ดูดวงชาวราศีธนู ดวงช้างเผือกหนึ่งในล้านจะเจอ อำนาจบุญบารมีวาสนา โชคชะตาบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดดวงของท่านใช่ธรรมดาที่ไหน ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งทุ่งข้าวเหลืองอลาม เหลือกินเหลือใช้หานคู่เกิดความแช่มชื่น ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินตกตำแหน่งเดอะมูน มนต์เสน่ห์มนต์จันทราไปไหนใครรักสาวรักสาวหลง นับหนุ่มรักหนุ่มหลงนับผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสดวงแบบนี้ใช่ธรรมดาที่ไหน ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสมเร็จถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะชิงไหวชิงพริบกล้าที่จะใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นนับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ตกตำแหน่งนะครับผมการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า เมื่อถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาพระราชาถือดาบ ประหัตประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เยี่ยนเตียน ตกตำแหน่งเอเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันนกน้อยจะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินพระราชาแห่งเหรียญจะนำพาซึ่งโชคลาภเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร ตกตำแหน่งการประดิษฐ์ประดอยการส่งมอบเหรียญทองตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ดวงนี้ยิ่งใหญ่ยิ่งนักดวงหนึ่งในล้านจะเจอ ดวงช้างเผือก เดอะสตาร์ส่องแสงบนจันทราดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินมีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย การที่ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งจัสติก นะครับผมอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้าย ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา สามถ้วยบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านอาจจะสับสนงงงวยว่าข้าพเจ้ามีบุญมากแต่ปัญหาต่างๆก็เข้ามาตามมามากด้วยซ้ำไป นะครับผม การปฏิบัติดอยการริเริ่มต้นจะมีเกณฑ์จะต้องตัดสินใจ การตัดสินใจอย่างน่ากลัวนะครับอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารได้มองการไกลถึงอนาคต ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างตั้งมั่นอย่างเอาจริงเอาจัง ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งชาลอต ระบบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งเทมเพอเรนซ์ นะครับท่านจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะครับดวงแบบนี้ขอทำนายว่าท่านจะได้เป็นที่หนึ่งเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน รับทรัพย์รวยโชค นะครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ค่าครูให้ติปทางช่องได้ รับสนับสนุนทางช่องได้ครับ รับฟังต่อกันยาวๆครับชาวราศีธนู
เดือนนี้ชาวราศีธนูจะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิต โดยเฉพาะในด้านการงานและการเงิน ด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ตำแหน่ง ที่เป็นมงคล ทำให้มีโอกาสประสบความสำเร็จในการริเริ่มสิ่งใหม่ๆ นอกจากนี้การเชื่อมโยงระหว่างดาวพฤหัสบดีและดาวศุกร์ยังส่งผลให้เกิดโชคลาภและความสำเร็จทางการเงินอย่างไม่คาดคิด ด้านการงาน ในช่วงต้นเดือนคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ในการแสดงความสามารถ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการคิดวิเคราะห์ และการวางแผนเชิงกลยุทธ์ ผู้ที่ทำงานประจำ จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ หรือหัวหน้างานมีโอกาสได้รับมอบหมายโครงการสำคัญที่จะช่วยผลักดันความก้าวหน้าในอาชีพ การทำงานในช่วงนี้อาจต้องเผชิญกับความท้าทายบางประการโดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน ควรระมัดระวังการใช้คำพูดและการแสดงออกเพราะอาจเกิดความเข้าใจผิดได้ง่ายการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และการประนีประนอมจะช่วยให้การทำงานราบรื่นขึ้น สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ การเจรจาต่อรองทางธุรกิจ จะเป็นไปอย่างราบรื่น โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนคุณจะได้พบกับพันธมิตรทางธุรกิจที่มีวิสัยทัศน์คล้ายคลึงกัน ซึ่งอาจนำไปสู่การร่วมทุนที่น่าสนใจในอนาคต ด้านการเงิน ด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์ที่ส่งผลดีต่อด้านการเงิน ทำให้เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการลงทุนระยะยาวการวางแผนการเงินที่รอบคอบจะนำมา ซึ่งผลตอบแทนที่น่าพอใจแต่ควรระมัดระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในช่วงเทศกาลปลายปี การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือสินทรัพย์ที่มีความมั่นคง จะให้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวควรหลีกเลี่ยงการลงทุน ที่มีความเสี่ยงสูง หรือการเก็งกำไรในช่วงนี้การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินจะช่วยให้การตัดสินใจลงทุนมีความรอบคอบมากขึ้น ด้านการเรียน สำหรับผู้ที่กำลังศึกษาเดือนนี้จะเป็นช่วงที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง โดยเฉพาะในวิชาที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ และการวิจัยคุณจะมีความเข้าใจในเนื้อหาการเรียนได้ดีขึ้น และมีโอกาสแสดงความสามารถผ่านการนำเสนอผลงานหรือการสอบ ควรใช้โอกาสนี้ในการวางแผนการศึกษาต่อหรือการพัฒนาทักษะใหม่ๆ การเข้าร่วมกิจกรรมเสริมหลักสูตร จะช่วยเพิ่มประสบการณ์และเปิดโอกาสในการสร้างเครือข่าย ยอดค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจค้าขายจะพบว่ายอดขายมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลปลายปีสินค้าที่เกี่ยวข้องกับความงามสุขภาพ และไลฟ์สไตล์ จะได้รับความนิยมเป็นพิเศษ การทำการตลาดออนไลน์จะได้ผลตอบรับที่ดีควรใช้โอกาสนี้ในการสร้างแบรนด์และขยายฐานลูกค้าผ่านช่องทางดิจิทัล การจัดโปรโมชั่นพิเศษ และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าจะช่วยเพิ่มยอดขายได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรื่องที่จะเข้ามาเด่นๆ 1. โอกาสในการเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาในด้านการงาน 2. การได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงินหรือการลงทุน 3. การพบปะผู้คนใหม่ๆที่จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิต 4. การเดินทางที่จะนำมาซึ่งโอกาสและประสบการณ์ใหม่ๆ เกณฑ์การเดินทาง การเดินทางในเดือนนี้จะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูง โดยเฉพาะการเดินทางเพื่อธุรกิจ หรือการศึกษาอาจมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศ หรือต่างจังหวัดเพื่อขยายโอกาสทางธุรกิจ หรือเข้าร่วมการอบรมสัมมนา ควรระมัดระวังในการเดินทางช่วงกลางคืน และตรวจสอบยานพาหนะให้พร้อมก่อนออกเดินทางการวางแผนการเดินทางล่วงหน้า จะช่วยลดปัญหาที่อาจเกิดขึ้น ด้านความรักคนมีคู่ คู่รักจะได้ใกล้ชิดสนิทสนมกันมากขึ้น เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการพูดคุยเรื่องสำคัญที่ค้างคาใจความเข้าใจระหว่างคุณและคู่ครองจะลึกซึ้งขึ้น โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน จะมีโอกาสได้ทำกิจกรรมพิเศษ ร่วมกันอาจเป็นการเดินทางท่องเที่ยว หรือการวางแผนอนาคตร่วมกันสำหรับคู่ที่ผ่าน ช่วงความขัดแย้งมาจะพบว่าปัญหาต่างๆเริ่มคลี่คลายลงทั้งสองฝ่ายจะเข้าใจกันมากขึ้น คำแนะนำสำหรับคู่รัก ใช้เวลาคุณภาพร่วมกันให้มากขึ้น สื่อสารความรู้สึกและความต้องการอย่างตรงไปตรงมา ร่วมกันวางแผนอนาคตและเป้าหมายในชีวิต เปิดใจรับฟังและเข้าใจมุมมองของอีกฝ่าย ด้านความรักคนโสด ดวงความรักของคนโสดในเดือนนี้ถือว่าโดดเด่นมาก จะมีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจ ในสถานที่ที่ไม่คาดคิดอาจเป็นงานสังคมการพบปะทางธุรกิจ หรือผ่านการแนะนำของเพื่อนสนิทคนที่เข้ามาใหม่ จะมีบุคลิกที่น่าสนใจและมีความเข้าใจคุณเป็นอย่างดี ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไป จะมีคนเข้ามาให้ความสนใจคุณมากกว่าหนึ่งคน ทำให้ต้องใช้วิจารณญาณในการเลือกควรให้เวลาในการทำความรู้จัก และศึกษานิสัยใจคอกันให้ดีก่อนตัดสินใจ คำแนะนำสำหรับคนโสด เปิดใจให้กับโอกาสและคนใหม่ๆ ไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจในเรื่องความรัก ให้ความสำคัญกับการพัฒนาตนเองควบคู่ไปด้วย สร้างความสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวและการงาน สรุปภาพรวมประจำเดือน เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและการเติบโตสำหรับชาวราศีธนูทั้งในด้านการงานการเงิน และความรักการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และการวางแผนอย่างรอบคอบจะนำมาซึ่งความสำเร็จ สิ่งสำคัญคือการรักษาสมดุลในชีวิตทั้งการทำงานการพักผ่อน และการดูแลความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง การเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลง และการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในช่วงเวลานี้ ข้อแนะนำพิเศษ 1. ให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะใหม่ๆ 2. รักษาความสมดุลระหว่างการทำงานและชีวิตส่วนตัว 3. ใช้สติและเหตุผลในการตัดสินใจเรื่องสำคัญ 4. ดูแลสุขภาพและพักผ่อนให้เพียงพอ ภาพรวม เดือนนี้ชาวราศีธนูจะมีพลังงานที่เต็มเปี่ยม ด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวเจ้าเรือนของคุณส่งผลให้มีความมั่นใจและกล้าที่จะเผชิญกับสิ่งใหม่ๆในชีวิตเป็นช่วงที่เหมาะกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆและการพัฒนาตนเอง ด้านความรักสำหรับคนมีคู่เศร้า คู่รักจะมีความเข้าใจกันมากขึ้นเป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันการสื่อสารระหว่างคู่จะราบรื่นแต่ควรระมัดระวังเรื่องการใช้อารมณ์ในช่วงกลางเดือนอาจมีเรื่องให้ต้องปรับความเข้าใจกันบ้างแต่ไม่รุนแรงแนะนำให้ใช้เวลาคุณภาพร่วมกันเช่นการวางแผนท่องเที่ยวหรือทำกิจกรรมที่ทั้งคู่ชื่นชอบจะช่วยเสริมความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ด้านความรักสำหรับคนโสดเศร้า โอกาสในการพบเจอคนพิเศษมีสูงในช่วงต้นเดือนและปลายเดือน โดยเฉพาะจากการทำงาน หรือการเข้าสังคม คุณจะได้พบกับคนที่มีความสนใจคล้ายกันอาจเป็นคนที่มีความรู้มีการศึกษาหรือมีงานอดิเรกที่เข้ากับคุณแต่ควรใช้เวลาทำความรู้จักกันให้ดีก่อนตัดสินใจเริ่มความสัมพันธ์ใดๆระวังการหลงรักแบบฉาบฉวย ให้พิจารณาบุคลิกและนิสัยใจคอให้ถี่ถ้วน คำแนะนำพิเศษ ควรเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างโดยเฉพาะในเรื่องความรัก ระวังการตัดสินใจที่เร็วเกินไปในเรื่องความสัมพันธ์ ใช้เวลากับตัวเองบ้างเพื่อทบทวนสิ่งที่ต้องการจริงๆในความสัมพันธ์ หากมีปัญหาหรือความไม่เข้าใจกันควรพูดคุยกันอย่างใจเย็นและจริงใจ เป็นช่วงที่ดีในการเริ่มต้นงานอดิเรกใหม่ๆ ซึ่งอาจนำไปสู่การพบเจอคนพิเศษ ช่วงเวลาที่เป็นมงคล วันที่ดีที่สุดในเดือนนี้คือช่วงวันที่ 1 ถึง 5 และ 25 ถึง 31 เป็นช่วงที่ดวงดาวโคจรในตำแหน่งที่เกื้อหนุนด้านความรักและความสัมพันธ์เหมาะกับการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ หรือการกระชับความสัมพันธ์ที่มีอยู่ สิ่งที่ควรระวัง ในช่วงกลางเดือน 15-20 อาจมีความขัดแย้งหรือความเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆ ควรใช้สติและความใจเย็นในการแก้ไขปัญหาหลีกเลี่ยงการโต้เถียงหรือการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ โดยสรุปเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวราศีธนูในด้านความรักแต่ต้องรู้จัก ใช้วิจารณญาณและความระมัดระวังในการตัดสินใจการเปิดใจ และการสื่อสารที่ดีจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในความสัมพันธ์